สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมา challenge เรื่องอะไรนะ
เธอทำหน้าฉันทำเสียงค่ะ
เริ่มเลย ใครก่อน กูนะ
เดี๋ยวนะ
เอ่อ
โอเค หนึ่งสองสาม
ตามึงนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
คือแล้ว อยู่ไปเด้ หนึ่งสองสาม
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนึ่งสองเฮ็ดทานหนึ่ง หนึ่งสองสาม ได้เห็นอีก
กูอีกแล้วเหรออีประเด็นพลาดนะทีเนี้ยน่ะ เอ่อ อ่ะนุช
เก็บกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนูเห็นอะไร อันหนูเห็นยายเห็นอะ
อีประเด็นพลาดมันดู หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คิดตาก่อน หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ถ้าอีประเด็นไปดิ
เฮ้ยคิดบ่ออกอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ยีเน็ต หนึ่ง
หนึ่งสองสามแล้ว
พี่มีเน็ตดู วันนี้
อ่ะตาสุดท้ายนะคะ
โอ้ยกูคิด
คิดหน้าก่อนนะ หนึ่งสองสาม
อย่าเฮ็ดอย่า
มึงอะไร
เฮ็ดเอาเขาเฮ็ดเสียง
หนึ่งสองสาม
แบะแบะแบะ
ตามมึงอย่างนุช หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม